สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมใหญ่มากในหุบเขาของประเทศ Austria นะคะ พามาเที่ยวในหุบเขาของประเทศ Austria ซึ่งมีโรงแรมใหญ่โตทำด้วยไม้นะคะ ทำด้วยไม้ทั้งหลังเลยค่ะ ราคาก็ต่อคืนแพงมากๆเลยค่ะ ดูภายนอกอาจจะไม่สวยแต่ในห้องสวยงามมากค่ะ บริเวณหน้าโรงแรมนะคะ ด้านหน้าโรงแรมเดินลงบันไดลงไปทางขวามือก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าโรงแรมนะคะ พาเพื่อนๆเข้ามาภายในห้องอาหารของโรงแรมค่ะ ห้องอาหารใหญ่โตมาก ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ แต่อากาศดีก็จะไม่ค่อยเห็นคนนั่งภายในร้านอาหารนะคะ ส่วนมากเขาก็จะไปนั่งตากแดดกันอยู่ข้างนอกค่ะ มีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีโซฟา มีที่นั่งหลาย หลายแบบให้เลือกนั่งอย่างสบายเลยนะคะ โรงแรมนี้ทำด้วยไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะตรงนี้แถวบริเวณนี้จะปลูกไม้ ปลูกต้นไม้ใหญ่ที่สำหรับเอามาทำบ้าน เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ด้านซ้ายมือข้างบนนี้จะเป็นโซฟาแบบนั่งสบายๆ ชมบรรยากาศ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเห็นทุ่งหญ้าต้นไม้ยอดเขา แต่ถ้าเป็นในฤดูหนาวก็จะเห็นเป็นหิมะหมด แล้วก็เห็นภูเขาสูงซึ่งหลายเทือกเขาต่อเนื่องกันนะคะ เราจะเดินขึ้นไปในฤดูร้อนเดินลงมาในฤดูร้อนได้กันอย่างสบาย ใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรระหว่างเดินขึ้นลงนะคะ ในฤดูหนาวก็จะเป็นหิมะหมด จะมีลิฟต์พาขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปเดินเล่นบนยอดเขากับหิมะ เราก็เล่นสกีกัน ภายในร้านอาหารสวยงามมากค่ะ สามารถที่จะเปิดปิดหลังคาได้นะคะ แดดร้อนๆหรือฝนตกหิมะตกก็จะเลื่อนหลังคาปิด แล้วก็เลื่อนหลังคาเปิด ออกมานั่งเล่นตากแดดกันหน้า อ่าโรงแรม แล้วเราก็จะเดินลงมาด้านล่าง มาดูน้องวัว น้องวัวที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆ ในฤดูร้อนนะคะ หญ้าเขียว ก็จะนั่งเล่นนอนเล่น เดินเล็มหญ้ากันทั้งวันทั้งคืนค่ะ จะไม่ต้องเข้าคอกเข้าบ้านกันเลยนะคะ น้อง น้องวัว เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศโรงแรมแต่ไม่ได้พาเข้าไปดูในห้องนอนนะคะ ภายดูภายนอกของโรงแรมด้านหน้า ด้านหลังของโรงแรม แล้วก็ภายในร้านอาหาร ภายในบริเวณรอบๆของร้านอาหาร ตกแต่งไว้สไตล์แบบพื้นเมืองของ Austria นะคะ นั่งตากแดดกันตัวดำหน้าดำกันไปเลยค่ะ ก็จะมีที่เล่นของเด็กด้วยนะคะ บริเวณกว้างขวางมีต้นสน รอบโรงแรมมีภูเขารอบโรงแรมเลยค่ะ ตึกไม้ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นในฤดูหนาวก็จะเป็นที่สำหรับขึ้นลิฟต์เพื่อไปบนยอดเขาเพื่อเล่นสกีลงมานะคะ หน้าร้อนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทุ่งหญ้าต้นสน ต้นสนพวกนี้ที่เขาเอามาทำบ้านทำโรงแรมทำเฟอร์นิเจอร์ทำภายในภายนอกของบ้านและโรงแรมนะคะ จะตัดได้ต่อเมื่ออายุครบที่สามารถจะตัดได้ไม่ใช่ว่าตัดได้ตามชอบใจนะคะ น้องวัวก็จะมีความสุขกับธรรมชาติค่ะ หวังว่าเพื่อนๆได้มาชมมาเที่ยวธรรมชาติในหุบเขาของประเทศ Austria คงมีความสุขสดชื่น ได้รับความเย็นความอุ่นในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะวันนี้อากาศสบายๆ น้องวัวก็มีความสุข เรามาเที่ยวมาเยี่ยมน้องวัวมาเดินเล่น เราก็มีความสุขกัน แล้วก็เก็บความสุขความสดชื่นมาเผื่อแผ่เพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันอีก ในฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ฤดูหนาว ก็จะพาเพื่อนๆ กลับมาเที่ยวที่นี่อีก มาเก็บบรรยากาศอีกแบบหนึ่งในฤดูหนาวมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราก็มีความสุข น้องวัวก็มีความสุข มีลม มีแดด มีหญ้าเขียวๆ ให้เล็ม ให้ทาน มีอากาศดีๆ ให้สดชื่น ความสุขความสดชื่นที่เราได้รับ ก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รับความสุขความสดชื่นไปด้วยกันด้วยน้องวัวก็มีความสุข เราก็มีความสุข หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไปกับเรานะคะ